สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะที่เราทำนะคะ คลิปที่สองที่เราบอกว่าสายๆเราจะ ทำคลิป เอ่อเวลาที่ดอกนั้นน่ะบานให้ดูนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันถูกลิขสิทธิ์เพราะว่าเราใส่เพลงเข้าไปนะคะ ก็เลยต้องลบทิ้งนะคะ แล้วก็เอ่อ มาทำใหม่ในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คิดว่าเพลงเขาคงจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะ คงจะให้ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ ดอก โลโฟนะคะแคคตัสสายพันธุ์โลโฟที่ดอกออกเป็นสีชมพูเข้มนะคะ เราเคยมีต้นนี้ไปแล้วต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นสีชมพูอ่อนมากเลยนะคะ สีหวานมากนะคะ กลีบดอกของเขานะคะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาก็ บานแล้วจากต้นที่เมื่อก่อนนี้เป็นต้นเล็กๆ แล้วกว่าจะ โตได้นะคะ ใช้เวลาถึง สองถึงสาม ปีนะคะ ปีนี้เขาโตขึ้นมาหลังจากย้ายที่ อยู่ของเขานะคะ